เบิ่ง
ว่าว่ามันเป็นดินน้อยหวานบ่
บ่เฮาเฮา
หวานบ่
หวานบ่
ขึ้นเบิ่งเฮาก็ฮู้
มันบ่
หวานบ่
เฮากินดิบเฮาก็ฮู้
ขม
เบิ่ง พาผู้สาวมาหาหน่อไม้นี่
โอ้ยรองเท้ากัดตีนนี่
เหยียบลงในเด้อหญ้ายางมันบ่ได้
อยู่โรงงานนี่มีผู้สาวสองคนมาใหม่คนหนึ่ง
มาใหม่คนหนึ่ง ใสใส
จงไว้จงไว้ใส่นี่ได้ต้นม่อนต้นหนึ่งเด้ออย่าเยื่อมเด้อ ใส่ตุ่มกัน
เออถ้าใกล้ๆยิ่งครับ
ต้นนี้เขาปลูกไว้นี่
วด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 เพื่อนเพื่อน
ถอยถอย ถอยทับถอยทับ สลาวุธไปยังวุธ <laughs> มาแม่
เอ๊ะต้นนี้ เขาบอกพริกตัวนี้
เอาเอา
ต้นนี้ยังใหญ่
เดี๋ยวหาหน่อไม้ดอก
ผักขมอ่ะ ผักขม
โอ้ยพักปังไหม เอาพักปังอยู่นั่นไหม
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเขาหัวหน้าเขาอยู่วะ
มันเป็นยางยาง
เอาปัง
เอาแต่หน่วยมันบอก
เก็บยอดไปกินแล้ว
เจ้าคือหูแนวกินเบิดวะ
อืม
เจ้ายาผ้าหมูเนี่ยตายทีศพเนี่ยนี่ไอ้บอก
บอกว่าจะกำนันน่ะต้นหัวเตียผู้ใดลกไปปลูกอยู่ในบ้านนี่
แม่นบ่
เออนี่ต้นหัวเสีย
บ่แม่นนั่นนี่
อ๋อเนี่ยต้นหัวเสีย
อืมอืม ผู้ใดเป็นเน็บอยู่หั่น
นี่เอาไปใส่มะเขือเทศ
<laughs>
ไปสิได้สิว่า
พุ่นกระถางใหม่ใช่กระถางใหม่
บ่ไปดอกแถวนี้บ่มีห้างมิมห้างผึ่งบ่เหรอ
บ่บ้านนี้จะบ่ค่อยมี
บ่
มีแต่เขาอยู่ นี่เดี๋ยววด
ฮะ
นี่นั่นกระถางน้อยนั่น
ไอ้
นี่ตารางนี่
โอ้ยมันงุ่มแล้วพอดอก
เอา
ข้างเขา
มันงุ่มตัวเขาบ่เอา